ดุจึงมี สู้ชีจึงได้ ตื่นก่อนกา หากินก่อนไก่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ วันนี้ก็พบมาพ้อกันอีกครับ บ่าวสกลคนโก้อีกแล้วเบ้อครับ มื้อนี้ก็ได้แนวกินครับ ตำบักแตงกับป่นเห็ด ป่นเห็ดเฟืองอยู่หน่อยนึงครับ มากินข้าวแลงนะพี่น้อง ซดน้ำก่อนเด้อ นัวคัก ผักมีดอก ผักกาด มะเขือม่วง มะเขือลาย มะเขือม่วงนะครับ หมากกระถินอยู่หน่อยนึง มาวันนี้พี่น้องมากินนำกันบัดนี้ ข้าวแลงเลยเนี่ย เพิ่งแล้วเวียกแล้วงาน คักๆ หิวๆ นี่มากินคักขนาด ลืมบอกไว้ว่ามีข้าวพร้อมครับ ตำเอาเห็ดเฟืองเห็ดฟางเนี่ย ซดจักบาดนะ นัวคัก คลิปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลาย ฝนก็ตก ยินเสียง อัดออกมาแล้วยินแต่เสียงฝนครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆ คลิปเมื่อวานเนี่ย มันออกมืดๆ จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่มีไฟ บ่แม่นบ่มีไฟ ไฟมันบ่จะค่อยแจ้ง คำข้าวใหญ่ๆ เลยเนาะ หิวแฮง มื้อนี้บ่ตกฝน ใส่ทั้งช้อนทั้งมือเนาะครับพี่น้อง ซดน้ำนัวเนาะ คัก ตำใส่น้ำปลาร้าต้ม ตำแบบธรรมดา ใส่มะขามเปียกพี่น้อง น้ำนัวอยู่นี่เบิดเนาะนะ อยู่ข้างนี้เบิด หิวหลายนะ คำข้าวจนหลุด ว้าว แซ่บคัก เอ้า ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง เหงื่อแตกคักเลยครับเนี่ย คำกินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเข้ามารับชมนะครับ พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลาแล้วครับ แล้วพ้อกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ